สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HIPPO HORO พบกับแม่หมอฮิปอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เป็นการดูดวงรายสัปดาห์ของผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ จะนับตามปฏิทินจันทรคติ ก็คือตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกานะคะ จนถึงตีห้าห้าสิบเก้าของวันพฤหัสบดีนะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้นะคะเราจะดูในเรื่องของการงานการเงินและสุขภาพกันบ้างค่ะ ว่าสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ใบแรกนะคะ Ten of Swords Ten of Cups Nine of Pentacles Three of Wands Six of Pentacles The Hangman Wheel of Fortune The Sun สองใบสุดท้ายนะคะ Seven of Cups อ๋อ Justice ค่ะ ในเรื่องการงานการเงินของตัวคุณในสัปดาห์นี้นะคะ เริ่มต้นมาเนี่ยคุณอาจจะต้อง มีความเครียดกับการทำงานที่สูงมากๆเลยอะค่ะ ซึ่งการความเครียดของคุณนั้นเนี่ยเกิดจากความที่คุณนะคะ มีความรับผิดชอบหรือมีความรับผิดชอบในการทำงานที่สูงมาก ซึ่งคุณมีการตั้งตั้งเป้าหมายไว้อะค่ะว่าการงานของคุณเนี่ยจะต้องเป็นไปตามเวลาหรือเป็นไปตามที่คุณได้คิดไว้อะค่ะ คุณนั้นเนี่ยเป็นแบบคล้ายๆแบบเป็นคนที่ ประเขาเรียกนะคะ perfectionist อะค่ะ ต้องการงานที่สมบูรณ์แบบนะคะ เลยทำให้คุณนั้นเนี่ยทุ่มเทกับมันมากเกินไป หรือแบบเครียดกับมันมากเกินไปนะคะ แล้วในงานส่วนงานของคุณนะคะ เป็นการงานที่คุณจะต้องเดินทางไกลนะคะ ซึ่งณตรงนี้เนี่ยอาจจะส่งผลในเรื่องของสุขภาพของคุณก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเจาะลึกในเรื่องของสุขภาพกันอีกทีนึง แต่ถามว่าคุณนั้นเนี่ยสามารถจัดการเรื่อง เรื่องอ่าของการงานได้ไหมแม่หมอฮิปก็มองว่าตัวคุณยังจัดการได้อยู่นะคะ ด้วยความที่ คุณนั้นเนี่ยเป็นคนที่อ่าเขาเรียกนะคะมีมีการวางแผนในชีวิตอะค่ะว่าคุณจะต้องทำอะไรยังไงต่อไปนะคะ หรือแบบคุณอาจจะมีท่องช่องทางในการจัดการของคุณนะคะ คุณอาจจะเตรียมพร้อมไว้หมดแล้ว แต่คุณอาจจะจริงจังกับสิ่งที่ เขาเรียกนะคะ จริงจังกับการงานของคุณจนมากเกินไปนะคะ อาจจะทำให้คุณเนี่ยเกิดภาวะความเครียดหรืออาจจะเป็นไมเกรนได้นะคะ ตามที่ไพ่มาบอก แล้วก็ในเรื่องในส่วนของการเงินนะคะ แม่หมอฮิมมองว่าการเงินของคุณเนี่ยก็จะได้ตามปริมาณงานที่คุณทำนะคะ จะแบบมีการงานและการเงินที่พอๆกันนะคะ ถ้าเกิดงานคุณนั้นเนี่ยมีค่า ค่าตอบแทนที่ฟิกอยู่แล้วค่ะ ก็จะได้เงินตามนั้นเลย ก็คือจะไม่ได้เงินพิเศษสักเท่าไหร่อะค่ะ แต่ในเรื่องของการเงินหรือสภาพคล่องการเงินของคุณเนี่ยก็ยังเป็นไปในทางที่ดีอยู่ แล้วก็อาจไม่ได้ขัดสนมากมายอะค่ะ เพราะว่าตัวคุณนั้นเนี่ยเป็นคนที่การการเงินของคุณเนี่ยมีมากอยู่แล้วค่ะ ซึ่งคุณก็ไม่ได้ไม่ได้ worry ในเรื่องของการเงินสักเท่าไหร่นะคะอาจคุณอาจจะไปเครียดในเรื่องของการทำงานมากกว่า เพราะว่าด้วยความที่คุณนั้นเนี่ยอยากจะได้งานที่เป็นไปตามที่คุณคาดหวังหรือแบบเป็นไปตามเป้าหมายของตัวคุณนะคะ แล้วเราก็มาดูเพิ่มเติมนะคะในเรื่องของการงานและก็การเงินกันบ้าง ขออภัยค่ะ ใบแรกนะคะ meditate นะคะ Art, create art connect with earth นะคะไพ่ออกมาบอกว่าตัวคุณนะคะอาจจะต้อง อยู่กับตัวเองให้มากขึ้นนะคะ หรืออาจจะต้องไปรีแลกซ์โดยการ วาดภาพนะคะ หรือทำงานศิลปะต่างๆก็ได้ค่ะ หรืออาจจะไป เที่ยวนะคะ พักผ่อน อาจจะไม่ต้องเที่ยวไกลอะค่ะ อาจจะพักผ่อนในการแบบไปนั่งสวนสาธารณะหรือที่ที่เป็นธรรมชาติมีต้นไม้เยอะๆค่ะ จะทำให้คุณนั้นเนี่ยปลอดโปร่งจากการทำงานหรือการเงินได้นะคะ เพื่ออ่าอีกอย่างหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นการชาร์จพลังเพื่อให้คุณนะคะไปลุยกับงานที่คุณได้รับมอบหมายได้นะคะ แล้วเรามาดูในเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะคะ ว่าสุขภาพของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ จะเป็นอย่างไร สุขภาพของคนประจำสัปดาห์นี้นะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ใบแรกนะคะ The Hermit Temperance ใบสุดท้ายค่ะ The Sun สุขภาพโดยรวมของคุณนะคะ จะไม่มีอะไรที่น่าห่วงจนเกินไปนะคะ แต่อาจจะต้องระวังในเรื่องของการพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ การทานอาหารอาจจะเป็นโรคกระเพาะได้นะคะ หรือเป็นโรคที่แบบ ที่ที่คุณเคยเป็นมาก่อนนะคะ อาจจะมีอาการกำเริบขึ้นมาได้อีกนะคะ คุณอาจจะต้องระวังในส่วนของโรคที่คุณเคยเป็นมาก่อนนะคะ อาจจะกลับมาเป็นได้อีก คุณจะต้องระมัดระวังนะคะ แล้วก็ให้ระวังเรื่องอารมณ์ที่หงุดหงิดง่ายเป็นพิเศษนะคะ อาจจะเกิดจาก ความการงานที่มันอาจจะต้องเครียดกับคุณเล็กน้อยอะค่ะ คุณอาจจะต้องจัดการในเรื่องของอารมณ์ เป็นพิเศษนะคะ ส่วนในเรื่องของอื่นๆเนี่ยไม่ได้มีอะไรน่าห่วงมากมายนะคะ อาจจะมี อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะ อาจจะไม่ได้เป็นอะไรมาก อย่างเช่นแบบแบบข้อเท้าเคล็ดนะคะ อาจจะปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ ส่วนสุขภาพโดยรวมเนี่ยก็คือ ไม่ได้มีอะไรน่าห่วงมากค่ะ อาจจะคุณอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ความเครียดนะคะ ให้คุณจัดการตรงนั้นเนี่ยให้ดีนะคะ แล้วเราก็มาดูสุขภาพเพิ่มเติมของคุณบ้างว่า ไพ่ต้องการจะออกมาบอกว่าอะไรนะคะ ในเรื่องของสุขภาพของคุณ ประจำสัปดาห์นี้ ใบแรกนะคะ Deep breathing นะคะ Take a walk Ground yourself Watch a movie นะคะไพ่ออกมาบอกว่าให้คุณนะคะอยู่กับตัวเองให้มากขึ้นนะคะ อาจจะ ออกกำลังกายโดยการเดินเล่นนะคะ หรือแบบอยู่กับตัวเองให้มากๆ เป็นการทบทวน ทบทวนตัวเองนะคะ ว่าคุณต้องการอะไรในชีวิตหรือเป้าหมายอะไรในชีวิตนะคะ หรือคุณอาจจะพักผ่อนโดยการดูหนังดู ดูละครดูซีรีส์อะไรค่ะ เป็นการรีแลกซ์ ในในในเรื่องของการงานนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่จะออกมาบอกในเรื่องของสุขภาพของคุณ แต่ถามว่าสุขภาพประจำสัปดาห์นี้นะคะ ไม่มีอะไรที่น่าห่วงมากมายเลย คุณอาจจะต้องรีแลกซ์กับการทำงานนิดนึงนะคะ เพราะว่าคุณตามที่ไพ่ออกมาบอกค่ะ ว่าคุณนั้นเนี่ยมีภาวะความเครียดจากการทำงานมากๆเลย คุณอาจจะต้องรีแลกซ์ให้มากขึ้นนะคะ เพื่อสุขภาพของตัวคุณเองนะคะ ส่วนในการในเรื่องการงานการเงินและสุขภาพของสัปดาห์นี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ในส่วนของสัปดาห์หน้านะคะ จะเป็นการดูดวงรายสัปดาห์ในเรื่องของความรักนะคะ จะมีทั้งหมดสามสถานะด้วยกันก็คือคนโสดมีคู่แล้วก็สถานะไม่ชัดเจนนะคะ โปรดติดตามกันได้ในสัปดาห์หน้านะคะ ส่วนสัปดาห์นี้เนี่ยก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่หมอฮิปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ